โอ้
ก็มันเล่นใหญ่อะกูไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้น
เหมือนดูหนังเหมือนกันนะ
แกงโชกฟุบปัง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 เลือด หยุดชกโอ้โห
อยู่ชก
คือจะบอกว่าเปิดมาเนี่ยก็คือเป็นแบบการเปิดแบบต่อยมวยกันเรียกได้ว่าวันนี้เราแบ่งเป็นสองฝั่งละ
จังหวะแล้ว อ่
อืม
เราแบ่งเป็นสองทีมละ
า
ชัดเจนชัดเจน
โอเค
จุดเริ่มต้นคือฉันไป อ่าน LINE WEBTOON มา
อ่าฮะ
ซึ่งแอปพลิเคชัน LINE WEBTOON คืออะไรครับพี่เจมส์
แอปพลิเคชัน LINE WEBTOON คือแอปพลิเคชันที่มีการ์ตูนรวมอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายมีให้เลือกแบบทุกรสทุกชาติแบบหลายจังหวัดหลายประเทศหลายอำเภอหลายแขนงหลายตำบลคือมีหมด
เอ
จร
เลิย
อซึ่งก่อนหน้านี้ทางเราก็ได้รีวิว
งจริง
reaction
เออ
ไปแล้วหลายๆเรื่อง
ใช่
อันเนี้ยคือคือมันก็ไม่ใช่แนวเราเว้ยแต่ว่าเราเห็นแบบคำโปรยใช่ปะไปอ่านรีวงรีวิวมาเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยแบบว่าติดอันดับหนึ่งของ
ใช่
LINE WEBTOON เลย
เออเออ
ในปี สองพันยี่สิบนี้
โอ้โหติดอันดับหนึ่ง
ใช่ก็คือเรื่อง
ใช่
The Boxer
อืม
อุ้ยพระเอกใส่บ็อกเซอร์แค่ตัวเดียวแน่ๆ
อืม
นักมวยแม่นักมวยเออตอนแรกก็อ่านไปสามตอนแค่นั้นรู้สึกแบบอุ้ยมีพลังเรื่องนี้
อ๋อโอเค
อยากไปต่อยมวย
ใช่รู้สึกว่ามันมีจิตวิญญาณบางอย่างอ่ะคืออ่านแล้วมันสนุกคือเราห่างไกลจากมวยมากเว้ยเรา
อืม
อืม
ไม่เคยดูมวยดูอะไรเลยแต่ว่าเรื่องนี้คือย่อยง่ายทำให้คนที่ไม่เคยดูมวยมาก่อนอ่านแล้วสนุกได้
ใช
อืม
อ่าน่ไปเหมือนได้ดูหนังไปการเล่าเรื่องการ
อืมเหมือนดูหนังจริงนะ
ลำดับภาพใช่มันดีมากอะไรเงี้ยแล้วมันมีการแบบว่าตัดสลับทำได้ดีด้วยพวก cross cut อะไรเงี้ยพออ่านแล้วมันรู้สึกตื่นเต้นแล้วมันยังแบบว่าสร้างแรงบันดาลใจด้วยให้เราแบบกล้าออกไปต่อสู้กล้าที่จะต่อสู้กับความกลัวของตัวเองก็เลยมาลองคุยกับดีนดูว่าดีนเคยอ่านเรื่องนี้ไหมดีนบอกว่าดีนอ่ะก็อ่านนะแต่ว่าดีนอ่ะอ่านไปนิดเดียวมีเรื่องที่ดีนอ่านอีกเรื่องนึงนั่นก็คือเรื่องอะไรพี่ดีน
Weak Hero
ดีนอ่านมากี่ตอนแล้ว
อ่านไปโอ้ก็ล่าสุดเลยอะเราล่าสุดเลย
อ่าอุ้ยเก้าสิบกว่าตอน
ล่าสุดต่อเลย
งั้นมาสู้กันดีกว่าถ้าแบบว่า ตัวละครดีนกับตัวละครเติ้ลมาแข่งกัน
เอาที่ตัวละครเลยเหรอ
เออ
ใครจะชนะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าอ่านมาตอนแรกเราจะรู้สึกว่าพระเอกเก่งมาก
อ่
ใช
แต่ดีนบ่อกว่าพอไปหลังๆแล้วเฉลยปมอ่ะเดี๋ยวถ้าฟังปมอ่ะทุกคนก็จะ
า
ยอดวิวก็ยี่สิบแปดล้านวิว
ยี่สิบแปดล้านวิว
โอ้โ
นะ
คิงอีกแล้วอะ
ห
อืมอันดับสองของวันพุธนะ
ยี่สิบแปดล้านวิวอ่ะ
อะไรนะอันดับสองของวันพุธก็ยอด
อืม
ก็ก็ยังมาทีหลังก็ถ้าเกิดแบบจำนวนปีเท่ากันก็อาจจะ
วิว เออเออ ใช่ไหมตอนนี้ก็แค่ประมาณสามสิบกว่าตอนเองของดินกี่ตอน
เก้าสิบตอนแล้ว
เห็นปะเอาอะไรมา
เห็นไหมเออเอาอะไรมา
อุ้ย
สู้
ยอชิอุนเนี่ยเปิดมาเขาเท่มากเขาเก่งมากเขาสามารถแบบจัดการกับแบบโกแก่หัวโจกในแบบโรงเรียนได้เลยอ่ะ
เออ
อืมในห้อง
เออ
เออในห้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบคนเนี้ยเป็นเบอร์หนึ่งละ
ในห้อง
เออ
เหมือนถ้าหนังนะโลก็คืออีเนี่ยคือเจม
เออ
เออ
แล้วพอสักพักหนึ่งพระเอกเดินมาปุ๊บปุ๊บพระเอกมานั่งแทนที่ฉันได้เลยอ่ะเหมือนมาจัดการกับฉันอะอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม อืม
พระเอกมันเป็นคนที่เหมือนแบบผู้หญิงอะถ้าดูภายนอกเขานึกว่าผู้หญิงเพราะเป็นคนผอมและผิวขาวและผมขาวอืมคือเข้ามาวันแรกก็คือนั่งเรียนอยู่อยู่ๆไอ้พวกหัวโจกก็มองจากข้างหลังก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้คนนี้เป็นผู้หญิงหรือเปล่าก็เลยลองไปจับ
อ่า
พระเอกอะจับคอแล้วก็จับข้างล่างพระเอกอ่ะ
อืม
อืม
อืมพระเอกก็เลยสวนเข้าไปด้วยศอก
อ๋อ
อ่า
อื
เบา
มไม่เบาค่ะ
ไม่เมา แล้วพระเอกอ่ะพระเอกจะเป็นคนเก่งโดยที่แบบเอาของรอบตัวเป็นอาวุธได้
ก็คือน็อกไปเลยค่ะ
ๆฝั่งฉันเนี่ยตัวละครเนี่ยจริงๆอ่ะเปิดมาจะมีทั้งหมดสามตัวละครเขาแบ่งคนออกเป็นอัจฉริยะก็คือเกิดมาก็คือเก่งเลย
อืม อืม
อืมกู
อืม ใช่เรยูแบ็ก ซัน
Born to be อ่ะ
แค่ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
และ อสูรกายสนุกหรือเปล่าอืม
อสูรกาย ใครจะครองโลกอสูรกายคนนี้จะน็อกคุณในหนึ่งวินาที The Boxer
เห็นปะ ตัวละครหลักของเราอะก็คือท่านยู
อ่
ท่านยูค่ะ
อืม
า
เออ
ท่านยูมีความยังไงครับพี่พีค
เอาจริงๆนะฝั่งนู้นบอกตัวเล็กฝั่งเราก็ตัวเล็ก
อ่า ฝั่งเราอะ
ผอม
คือเป็นคนหยิ่งยโสคนหนึ่ง
เออ
ซึ่งเพื่อนๆก็จะบอกว่าอีนี่ไร้มารยาท
อืม
ใช่
ไม่
อืม
แบบ
ทักทายรุ่นพี่
อ่า
ก็จะโดนกลั่นแกล้งเหมือนกัน
อ่
เออ feel เดียวกั
แล้ว
า feel
น
เออแล้ว
เดียวกัน
อืม
ก็เหมือนประมาณว่ายอมให้ต่อยนะยอมให้ต่อยนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือใครมาก็ต่อยได้เลยมันก็ไม่สู้
อ่
ไม่สู้ใครเลย
ใช
า
แล้ว
่
เราก็จะโดนเพื่อนบูลลี่ตลอด
ก็จะมีคำติดปากว่าแบบสนุกเหรอการต่อยคนมันสนุกเหรอที่ทำไปอ่ะเพื่ออะไรเหรอที่มา
แล้วก็อย่างเงี้ย
อืม
ต่อยต่อยกันอ่ะ
เราก็ทำหน้าอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบ
ต่อยดิ สนุกเหรอ
สนุกเหรอ
ก็ต่อยดิแล้ว
อืม
อะไรเงี้ย
ก็ไม่สู้ไม่อะไรเลยนะไม่
แล้วหน้าแล้วหน้าไม่มีความรู้สึก
อืม
เออไม่หือไม่เออ
อืม
จนวันดีคืนดีเหมือนเหมือนอ่าคุณเค เป็น
อืม
เออ
แบบโค้ชระดับโลกมา
ปั้นคนมาเยอะมาก
ใช่เขากำลังมาแบบค้นค้นฟ้าคว้าดาว
อืม
แถบนั้น
โอ้โห
อืม
แล้วก็มาเจอว่าน้องเนี่ยโดนทำร้าย
อืม
แล้วก็อุ้ยทำไมไอ้นี่ไม่สู้ไอ้พวกหมัดกระจอกพวกนี้จริงๆมันหลบได้ทำไมหน้าอย่างเดียวทำไมไม่หลบ
อืม อืม
จนแบบมีลางสังหรณ์ว่า ไม่ธรรมดา
อืม
มีลางสังหรณ์ว่าคนเนี้ยน่าจะปั้นได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้สมมุติว่าอยู่กับชีอึนมาเจอกันข้ามเลยครอสจักรวาลเลย
อืม อืม ชีอึนชนะ
มั่นใจได้อย่างไรว่าชีอึนจะชนะ
ชีอึนชนะเพราะว่าชีอึนคือเฉินหลง คือสามารถเอาอะไรก็ตามรอบตัวมาแบบเป็นเป็นอาวุธได้หมด
ไม่นะพูดได้
ด้วยภูมิปัญญาของนางเหรอ
เลย ใช่
ใช่
แต่อยู่ฝั่งเราอะหลบ
ใช้ขนนกยิงปืนชีอึน
เธอฝั่งฉันน่ะ ไม่ได้ละ <laughs> ฝั่งฉันน่ะโค้ชต้องบอกว่า อย่าทำให้เขาสลบนะ
อืม
คือต้องขอร้องต้องกดไว้เลยว่าแบบ
อืม
อย่าทำให้เขาสลบนะเพราะว่าเก่งมาก
ฝั่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยว่ายูอ่ะห้ามออกอาวุธอะไรเลยเขาบอกว่าหลบอย่างเดียวแล้วนางก็หลบ
เออ อืม
หลบให้ไหมไอเนี่ยอีนั่นโมโหอย่างเงี้ยหรอ
ใช่แล้วฝั่งนู้นก็แบบเฮ้ยนี่ขนาดใช้ท่าที่แบบต้องไม่มีคนหลบได้แล้วนะทำไมยังหลบ
อืม
เออ
ได้อีกวะอะไรอย่างเงี้ยฝั่งนู้นโมโหแบบเพราะตัวเองก็ฝึกมานานมาก
เออ เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ของเธอคือมีโค้ชเหรอ
ถาม
ใช่
ของฉันไม่ต้องมีโค้ชนะจ๊ะเพราะนางเก่งเองจากการที่แค่นั่งดูคลิปวิดีโอไปเรื่อย
ใช่ เองหมดเลย
อันเนี้ยก็เก่งเองแต่ว่าเขาแค่ต้องหาคนที่จะแบบว่า
ๆอันนั้นเขาเรียกมีโค้ชค่ะไม่ใช่เก่งเอง
เขาต้องหาเวทีเขาต้องหาเว
อืม
ก็เขาต้องมีโค้ช
เขาจะไประดับโลกค่ะ
เขาจะไป universe
ก็เขามีโค้ชไหม
เขาจะไประดับโลกไงคะ
เขาเขาจริงๆเขาไม่ต้องการโค้ชแต่เขาต้องการเว
ใช่ ถูกค่ะ
เขาต้องการผู้จัดการ
ไม่ใช่แต่เขาแต่สุดท้ายเขามีโค้ชไหม
เขาอยากเขา
เขาเป็นแค่เลขาค่ะ
ฉันให้แค่สามวิเท่านั้นแหละ ถ้าอยู่ฉันขึ้นไปน่ะชีอื่นล้ม
อืม
ล้มทั้งยืน
รู้ได้ไง
เพราะฉันราดน้ำไว้ตรงนั้น
รู้ได้ไง
กลั่นแกล้ง
โดนเพื่อนอะโดนกลั่นแกล้ง
จนทนไม่ไหว
จนทนไม่ไหว
อ๋อ
คือเขาทำเพื่อคนรอบข้างไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
อ่า ของเรามี
กูตกใจ
ของเรามียูก็มี
มีเออ
ตอนตอนแรกอ่ะที่บอกว่ายูอ่ะยอมมาตลอดใช่ไหมตัวที่สองที่บอกว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจอ่ะ
อือหือ
เออ
อีคนนั้นอ่ะมันอยู่เฉยๆวันดีคืนดีมันก็อยากมาเอาชนะอีที่
อืม
คนที่แกล้งมันมาตลอดเออ
เป็น อัจฉริยะ ทนไม่ไหวแล้วเห็นตัวของยูอ่ะโดนกระทำมาตลอด
โดนแทงเออ
อ่า
แล้วไอเนี้ยก็เลยแบบว่า
โดน
พวกแกทำอะไรกันแล้วมันก็คิดในหัวเลยแบบ
อืม
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วกูพูดอะไรออกไปกูพูดออกไปจริงเหรอคือโดนแกล้งมาตลอดชีวิต
เออ
อ่าอ่าอ่าแล้ว
อ่ะเออ
คือเอาง่ายๆว่าแบบเป็นเบเป็น
อยู่ก็ ลั่นไปกันลั่น
เออ
เบมาทั้งชีวิตคือแบบโดนแกล้งโดน
เป็นเบมาตลอด
เออ
กดขี่โดนเรียกคำหยาบอะไรมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบอยู่มาก็แบบ
อืม
ไม่ทนแล้วเออไม่ถอยไม่ทน
มึงทำอะไรกันอะไรเงี้ย แล้วฝั่งนู้นก็แบบ มึงเป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
อืม
เออมึง
มึงหลอนหรือเปล่า
เออ
อืม
บ้าปะเนี่ยอะไรเงี้ย
ก็เลยส่งลูกกระจอกมาก่อน
อืม
เออ
อีอาชิริยะก็เลยส่งลูกกระจอกมาก่อน โดนต่อยปังเลือดออก
อืมอัปคัด
อืม
ไอไอคนความตั้งใจอ่ะต่อยเขาทีนึงแล้วแบบกูจะไม่ตกเป็นทาสมึงอีกต่อไป
อืม
กูจะไม่เป็นเหยื่อมึงอีกต่อไปอะไรเงี้ย
อืม
เออนั่นแหละ เสร็จแล้วปุ๊บอีอัจฉริยะบอกว่ามึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงมาดิมึง
อืม
อืม
มาดิก็ชกแล้วอีความตั้งใจก็ล้มเลย
อืม
ตั้งใจ
คือ
อืม
อัจฉริยะ
มีแค่ความตั้งใจแต่แบบร่างกายไม่ได้แล้วก็
ใช่
คือแค่ฝึกกับตัวเองเฉยๆ
พ่อเป็นนักมวย
เพราะเป็นนักมวยเพราะเป็นนักมวยเก่า
เออเหมือนพ่อเป็นนักมวยแล้วแบบ อืมแล้วเห็นว่าแบบก็อยากเป็นเหมือนพ่อ feeling อะไรเงี้ย
อืม เออ ก็คือโดนเขาต่อยไปก็นึกถึงหน้าพ่อไป
ใช่อุ้ยอันอันนั้น
อืม
เอออันนั้นแบบซึ้งมากแต่ก็ไม่ยอมนะถึงล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็จะสู้เขาก็อีอัจฉริยะก็ต่อยต่อยต่อยจนจนจะตายอ่ะ
อืม
อืม
แล้วยูก็เลยแบบว่าสนุกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คำติดปากเลยครับ
คำติดปากของยูสนุกเหรอก็เลยต่อยไปพักหนึ่งอีนั่นร้องไห้
อืม
อีอัจฉริยะร้องไห้อืม
นั่งร้องไห้
ตาตา ตาตาฉันยังอยู่ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็แบบว่า
หน้ามึงยังเลิมเล
<laughs> ยังเริ่ม
ิม
เออ
เลย
รู้ตัวเองอยู่โรงพยาบาล
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นคนเก่งที่สุดแล้วนะอีอัจฉริยะเนี่ยที่อยู่ในแบบแขวงนั้นอะ
คือไงเป็น
อืมแต่
แต่ก็ยังมีอสุรกายเหรอ
หัวหัวโจกเออ
เออ
แต่ก็ยังมี
เป็นหัวโจก
ก็คือท่านเคอ่ะโค้ดอ่ะมาเพื่อจะเอาอัจฉริยะเนี่ยสุดท้ายก็ได้ไอตัว
อสุรกาย อืม
อสุรกายไป
อสุรกายไปก็เลยบินข้ามประเทศไปเลยไปกับเคไปฝึกอยู่สองปี
อืม
แล้วก็เพื่อที่จะเดบิวต์ไปฝึก
ไปฝึกไปฝึกซุ่ม
แล้วกลับมา
เออ
ซ้อม
เป็นไง
ไม่กลับดิไม่ไม่จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดี
เออแล้วสุดท้ายกลับไหม
เออ
ไม่ยังยังอ่านไม่ถึง
อ๋อโอเค
เออ
กูเกลียด
ยังมีตอนนี้คือแสดงว่าอยู่ในกระบวนการที่
อ่านถึงตอนที่สิบห้าเอง
แสดงว่าตอนนี้คือไปค้างอยู่ที่นู่น
ไปค้างที่นั่นสองปีก็คือไปอยู่ค่ายของคุณเคเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นค่ายระดับโลกวันเดบิวต์อ่ะคู่ต่อสู้ก็คือได้ได้รับฉายาว่าเป็นแบบ
ฝึกเลย
rookie killer
นะโอ้
อืม
ก็คือแบบ
โหนักฆ่าหน้าใหม่
ใช่
ใช่ใครที่เป็นหน้าใหม่มาแล้วมาโดนต่อยก็คือแบบ
ก็คือโดนเออ
จบ ไม่เล่นอีกแล้วอ่ะเออ
ก็คือเป็นคนสกัดดาวรุ่งทุกคน
ใช
เอ่ อ
ฉันก็เลยจะเปิดฉากนี้ให้ดูเพราะว่าฉันแบบแบบหยุดอ่านก่อนมันตื่นเต้นไงตอนนั้นอ่ะเออมาดูว่าเวทีเดบิวต์ของน้องยูของเราเนี่ย
อืม อืม
จะเป็นไง
กับ กับคนที่ได้รับฉายาว่าอะไรนะ
Rookie Killer
ใครจะอยู่ใครจะไป
อืมมันมีเวทีเดบิวต์ เราเปิดตัวปุ๊บต่อยแล้ว
กูจะคอยดู
เออ
ของคู่ต่อสู้ไง
เออนี่นี่นี่หน้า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 แต่ละคนเหมือนเหมือนดูหนัง
ลุ้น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 เออ
เหมือนดูหนังเหมือนกันนะ
แกงโชคเยี่ยมได้แจ้งเกิดแน่ ความรู้สึกน่ากลัวของด้านมืดที่คิดว่าไม่น่าจะได้ประสบพบเจอกับมันอีกครั้ง
อ๋อมันปืน
เหมือนโดนปืนจ่อเหมือนโดนปืนจ่อ
เฮ้ยฟุบปัง ปังปังปัง
ปั้ง
เข้าใจใช่ไหมถึงจะมีโอกาสแต่เธอห้ามทำให้เขาสลบอะไรนะเมื่อกี้เขาต่อยไปกี่หมัดกัน
เออ เออ
ไม่ไม่จริงเราหมดสติไปชั่วขณะ
เลือด
เลือด หยุดชกโอ้โหแผลเหล่านี้ปกติแล้วผิวบางๆของใบหน้าถ้าได้รับการเสียดสีหรือถูกต่อยมันย่อมจะแตกหรือขาด
อยู่ชอบ
แต่มันเรียบเนียนยังไม่น่าเชื่อคือเร็วจนบาด
อืม
ใช่
อืม
แล้วต่อยเฉียงไง
เร็วจนบาดเป็นมีด
เขาอ่ะมีเวลาไม่เหมือนคนปกติคือวินาทีของเขาในการต่อสู้มันเร็วกว่าคนปกติมากนี้
ง่ายๆว่าสมมติว่าของเราหนึ่งวิอะแต่ในในในเวลาที่
ยูเห็น
อ่ายูมองเห็นมันจะคือแบบนานมากกว่าหมัดจะมาถึงอะเขามีเวลาคิดว่าแบบ
เออ
จะหลบ
เราต้องหลบยังไงในขณะเดียวกันตอนที่เขาต่อยเนี่ยในหนึ่งวินาทีเขาอาจจะต่อยได้ร้อยหมัด
เออ ใช่ เออ
อืม
นึกออกปะ
โห
ไม่มีมูดอะไรเลย
น่ากลัวมากยู
ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว
ดูดิยูดูดิ โอ้ย
ตึกตักตึกตักติดตามตอนต่อไป
ตึกตักตักติดตามต่อตอน ติดตามต่อตอนที่สิบหกแล้วจ้ะทุกคน
ใช่
เออเห็นไหม กลัวหรือยังล่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวต้องดูของดีนะ
เธอต้องดูของพวกเราก่อน
ไอคนไหนชีอื่นคนไหน
อิงอิงอิง
ดูนี่ไง
นี่ไงชีอึน
ผมสีชมพูเลยเหรอ
นี่ไงตัวบางไหมล่ะตัวเล็กไหมล่ะ
เออตัวบางจริง
เออ
เออ
ร้อยหกสิบเองสูง
มาเอากระเป๋างั้นเหรอนี่คือเอากระเป๋าของหัวเหลืองอะไปตากฝนนะ
ใช่
วิกกี้เหรอขวับอุ้ยปล่อย
โอ้โหป่า ไอ้บัสเอ้ยกระเป๋าฉันตึ๊กตึ๊กปัง อันนั้นคืออะไรแปลงกระดานเนาะ
แล้วก็ดานใช่
แล้วก็ได้
หมัดแรกที่ทรงพลังอุ้ยเอากระป๋องโค้กต่อย
หมัดแรกไม่เป็นไร
ใช่
โอ
เอาโคล่ามาใช้แบบนั้น
้
หมอบ
เอาผ้าม่านมาแล้วฟรึ
ฟุบ
ปึ๊บ
บฟรึบ
พับ
พัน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 
พับ เอ๊ะ เออปุ๊บ
อ๋อ
นั่นมันอะไรกันอ๋อมัม
นั่นนั่น วะอ่ะ
โอ้
ตึง
จึง
ยตึงเน้นเน้น
เน้นเน้น
โอ้โหนี่อ่ะไอเวน
เออ เออ
ซู
ซูมพัว
มพวก
พวก
พวก
ปัวปัวปัว
พวกพวกพวก
พวกพวก
ปัวปัวปัว
พวกพวกซุ่ม
พวก
ซูมบุมบัม
มัว
บา
บาบ
ปาบ ออกสุด
สุด
อืม
สิ่งที่เห็นคือโอ้โห้
โอ
นั่นไง
นั่นแหละไปตอนไปอ่านกันต่อนะจ๊ะ
เป็นไงล่ะวิธีการเอาคืน
อันนี้ก็เออก็ชอบตรงที่เป็นซีนต่อสู้ เพราะมันดูแบบว่า
เออ
เครียดอ่ะ
เออน่าตื่นเต้นดีคือด้วยความที่น้องเป็นคนตัวเล็กคือน้องไม่สามารถเอาหมัดตัวเองไปต่อยใครได้อยู่แล้ว
ใช่
ก็เลยมีอุปกรณ์เยอะหน่อย
อืมเป็น
อื ม
มากเราตัวแหละ
เรียกได้ว่าเป็นนักสู้อุปกรณ์
ใช่
เออ
อืม
ทีนี้ตัดภาพมาฝั่งเราเนี่ยเป็นอสุรกาย
เออ
ต้องมาเจอกับอ่ะคนที่ถือว่ามีสมองที่แบบว่าแหลมคม คิดดูว่าถ้าเขายืนกันอยู่สองคนเนี่ย
อืม
ถ้าตัวของชีอึนเนี่ยที่ฉลาดมากเนี่ยจะต้องสู้กับปีศาจเนี่ย เขาจะทำยังไงวะเขาต้องมีเขา
ก็คืออ่ะสมมติว่ายูเข้ามาแล้วยูก็ใช้ความเร็วในการต่อสู้ปั๊บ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 ชีอื่นก็อาจจะหลบแล้วก็ใช้ผ้ามงผ้าม่านใช้ อุปกรณ์อะไรเงี้ยเข็มขัดในการแบบว่า
เออ มันน่าสนุกนะเว้ย
นึกออกไหม
คิดว่าต้องอยู่ที่สถานที่อ่ะ
เหมือนไอรอนแมนสู้กับซูเปอร์แมน
อะไรอย่างนั้น
ข้ามค่ายไปเลย
เอออ่ะอืม
เพราะว่าซูเปอร์แมนเขามีความเป็นยอดมนุษย์เป็นเหมือนนึกออกปะแต่ไอรอน
เออ อ๋อ
เออ
แมนคือเป็นคนธรรมดาที่ใช้อุปกรณ์
อ่าประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาเออแค่คิดก็สนุกแล้วอ่ะ
เอ อนึกออกปะ ใช่ เอออ๋อตัวชีอึนอ่ะคือเป็นคนแบบไม่ชอบขึ้นดาดฟ้าเลย
งี้ถ้าแบบว่ามีสนามที่อยู่บนดาดฟ้าเขาก็ตายนะสิ
คือต้องไปอ่านนะเพราะว่าพอตอนหลังๆแล้วมันจะเริ่มแบบคลายปม
อืม
ส่วนของฝั่งเราเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าน้องยูเราเนี่ยจะไปไกลได้ขนาดไหนเรื่องเนี่ยเปิดมาสิบห้าตอนที่เราอ่านไปเรายังไม่เห็นว่าเขาอะจะแพ้ใครเลย
อืม อืม
อืม
เราอยากรู้ว่าด่านต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาจะ
มันจะหินขึ้น
เออ
ขนาด
เออ
จะเจอปีศาจด้วยกันหรือเปล่าจะเจอคู่ต่อสู้
ไหน อืม
อสุรกายอะไรอย่างงี้
คนอื่นๆหรือเปล่าที่แบบว่าสามารถเอาชนะเขาได้แล้วเขาจะเกินขีดจำกัดเขาไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วตัวละครสองตัวที่ปูก่อนหน้านั้นน่ะที่เป็นตัวอัจฉริยะกับ
อืม จะยังไง
จะยังไงต่อ
จะยังไงจะมาเวทีโปรไหม
อืม
จะจะจะบินตามมาไหม
ต้องมาสู้กันไหมหรือยังไง
เออจะมาแก้แค้นไหมเพราะตอนนั้นก็เจ็บหนักมาก
อืม
อืมเสีย
แล้วน้อง
อืม
หน้าด้วย
น้องที่พ่อเป็นนักมวยที่มีแค่ความตั้งใจ
อืม
เออ
ในอนาคตน้องจะแค่ความตั้งใจอ่ะ
เก่งไหมเออ
มันจะมาแบบว่าครองโลกได้ไหมเพราะเขาเปิดมาว่าสาม
อืม
สามบุคลิกเนี้ยใครจะครองโลกกันแน่
อื
เออแล้วความเป็นอสุรกายในอนาคตมันจะวิกเหมือนฝั่งนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ม อื ม
น่าติดตามมากๆท่านผู้ชม
อ่าเพราะฉะนั้นบอกหน่อยค่ะบอกให้ทุกคนรู้หน่อยว่าเรื่องเนี้ยมาวันไหนแล้วเรื่องเนี้ยมาวันไหนอะไรยังไง
เรื่องของดีมาวันพุธครับแล้วก็เรื่องของเติ้ลมาวันพฤหัส
อ่านี้เรามีโค้ดมาแจกด้วยพี่เจมส์
เออ แจกยังไงดีเติ้ล
เหมือนเดิมเลยก็คือเอาเอาโค้ดนี้เอา keyword นี้ไปกรอก
อ่
อืม
ไปกรอกไว้ในลิงก์ข้างล่างนี้
า อืม
นั่นก็คือสายบูห้ามพลาด
สายบูห้ามพลาด
สายบูห้ามพลาดนี่คือโค้ด
อ่า ใช่พิมพ์ลงไปเลยแล้วก็กดแล้วก็จะได้มายี่สิบเหรียญ
อืม ฝากไว้ด้วยสำหรับ LINE WEBTOON ใครที่ยังไม่เคยโหลดแอปพลิเคชันนี้มาใช้ก็โหลดมาใช้กันได้แล้วนะคะก่อนที่คนอื่นจะบอกว่า you ทำไมเอาจังเลยอย่างนี้นะคะก็ฝากหนังหน้าโรงด้วยในทุกช่องทางค่ะ
เอ อ
Facebook Twitter ไอ จี แล้วก็ช่อง YouTube ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง
กระเด้ง
วันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ